จงกระหายและทำตัวให้โง่ตลอดเวลานะครับคำพูดคำนี้มาจากสตีฟ จ๊อบส์นะครับผู้ที่พลิกโฉมนะครับนวัตกรรมใหม่ๆของโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโทรศัพท์มือถือนะจากซาวเบลกลายมาเป็น iPod จากโทรศัพท์ปกติกลายมาเป็น iPhone นะครับสตีฟ จ๊อบส์เนี่ยเขาเป็นบุคคลสำคัญของโลกนะครับวันที่เขาเสียชีวิตไปเนี่ยยังมีคนลดธงให้เลยนะครับแล้วทุกคนกล่าวขานให้เขาถึงในเรื่องของการทำงานแล้วก็เป็นคนที่เรียนรู้ตลอดเวลาทำไมนะครับเราถึงต้องมาให้ความสำคัญในเรื่องของการเรียนรู้ตลอดเวลานะครับโลกที่มันเปลี่ยนไปเนี่ยเราเห็นนะครับว่าเทคโนโลยีตั้งแต่ยุค 1.0 ยุคเกษตรกรรมนะครับ 2.0 ยุคอุตสาหกรรม 3.0 นะครับยุคของอินเทอร์เน็ต 4.0 ยุคของโซเชียลมีเดีย 5.0 ยุคของ Metaverse AI นะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันล้วนเปลี่ยนแปลงไปในอดีตเนี่ยเราอาจจะใช้ความรู้เดิมๆนะครับในการทำธุรกิจทำงานถึง 10 20 30 ปีนะครับแต่ช่วงระหว่างยุค 4.0 ถึง 5.0 นะครับการอัปเดตความรู้เนี่ยมันเร็ววินาทีต่อวินาทีเลยทำให้ใครนะครับที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานในเรื่องของ Marketing การตลาดการขายการสื่อสารการเรียนรู้เราจึงจำเป็นที่จะต้องปรับตัวนะครับไม่เอาเหมือนที่คนเขาบอกว่าเคยสงสัยว่าเอ๊ะเดี๋ยวจะมา AI หุ่นยนต์เนี่ยมันจะมาแย่งงานคนจริงหรือเปล่าเขาโค้ดนะครับเขาบอกว่าจริงๆ AI ไม่ได้มาแย่งงานคนเลยครับแต่คนที่ใช้ AI เป็นต่างหากจะมาแย่งงานคนที่ใช้ไม่เป็นเพราะอะไรครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยคนที่ใช้เทคโนโลยีเป็นเนี่ยเขาจะสามารถควบคุมหรือว่าทำงานอะไรได้มากกว่าคนที่ใช้แรงงานปกติเพราะคนใช้แรงงานอันนี้เขาใช้บอททำได้อะไรที่มันเป็นงานรูทีนเนี่ยเขาอาจจะใช้หุ่นยนต์ทำแทนได้แปลว่าวันนี้โค้ชก็จากที่จะมานะครับเขาเรียกว่ามารณรงค์ให้พวกเราเป็นคนที่อัปเดตตลอดเวลาอัปเดตนะครับให้มันเหมาะสมกับหน้าที่การงานของตัวเองวันนี้โค้ชเลยก็จะมี4เทคนิคนะครับว่าเราเนี่ยถ้าเราอยากเป็นคนที่เรียนรู้ตลอดเวลาแล้วอยากจะอัปเดตอะไรในชีวิตเนี่ยหรือจะเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตเนี่ยคนสำเร็จนะครับที่โค้ชฟังมานะครับเขามีเทคนิคยังไงบ้างข้อแรกเลยนะครับเราจำเป็นที่จะต้องมีเป้าหมายเป้าหมายยังไงครับเป้าหมายในชีวิตที่เราจะเป็นแบบนู้นแบบนี้นะครับอยากประสบความสำเร็จอยากลดน้ำหนักอยากเรียนเก่งอยากทำเรื่องต่างๆได้ดีนะครับข้อแรกนะครับเราต้องเขาเรียกว่าข้อแรกเลยก็คือจะต้องมีเป้าหมายนะครับพอมีเป้าหมายเสร็จแล้วเนี่ยข้อที่2คือนะครับต้องฝืนครับทำไมต้องฝืนครับวันนี้เหมือนกับเราอยากลดน้ำหนักนะครับเขาบอกเราอยากลดน้ำหนักต้องควบคุมอาหารแล้วก็ต้องออกกำลังกายแต่วันนี้ตื่นเช้ามาขี้เกียจจังขอนอนต่อได้ไหมขอเป็นแบบนู้นแบบนี้ได้ไหมขอกินอีกนิดได้ไหมไอ้นิสัยพวกนี้ครับมันจะทำให้ติดนิสัยว่าเราเนี่ยไม่ซื่อสัตย์กับตัวเอง ร่างกายมันก็จะจำได้ว่าเราไม่ฝืนเราทำใจตัวเองเราจะกลายเป็นคนล้มเหลวในการตั้งเป้าหมายแต่เราฮึบอีกนิดนึงมันง่วงใช่ไหมเรารีบตื่นขึ้นมาก่อนเราอยากกินเยอะใช่ไหมเรากินให้มันน้อยลงแค่นี้นะครับร่างกายมันจะจดจำได้ว่าเฮ้ยเราเนี่ยมีความอดทนอดกลั้นมากขึ้นพอฝืนไปมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นมันจะเคยเป็นความเคยชินแล้วสุดท้ายมันจะทำได้แปลว่าหลายๆคนบอกว่าอยากทำอะไรสำเร็จทำสบายๆจริงๆอะไรที่มันสบายๆร่างกายกับสมองมันไม่จดจำนะครับถ้าเราจะปรับนิสัยตัวเองเราจึงจำเป็นที่ต้องมีความฝืนเกิดขึ้นนะครับแต่ถ้าเผื่อเราฝืนเสร็จแล้วนะครับสิ่งที่3คือต้องทำอะไรครับสิ่งที่3คือกัดไม่ปล่อยกัดไม่ปล่อยหมายความว่าการมีวินัยการกัดไม่ปล่อยว่าเอ๊ะเราตั้งเป้าหมายแล้วนะว่าเราจะทำแบบนี้ให้สำเร็จเราอยากเป็นแบบนี้ให้สำเร็จอะเรามีเป้าหมายแล้วอะไม่ใช่ทำวันสองวันแล้วเลิกมีคนมาทักแล้วเลิกนะครับบางความสำเร็จเนี่ยนะครับส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่บนความสำเร็จเนี่ยมันจะต้องใช้ระยะเวลานะครับมันจะต้องใช้ระยะเวลาในการที่จะเขาเรียกว่าปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองแปลว่าวันนี้นะครับการที่เราเป็นคนกัดไม่ปล่อยนะครับแล้วก็เป็นคนที่มีวินัยเนี่ยมันจะทำให้เราประสบความสำเร็จหลายๆอย่างนะเพราะว่าระยะทางหมื่นลี้มันต้องเริ่มจากลี้แรกอะหรือว่ามันต้องไปไหนๆไกลๆระหว่างทางมันก็ไม่ได้สวยงามทั้งหมดหรอกเราจำเป็นที่ต้องกัดไม่ปล่อยต่อเป้าหมายมีวินัยชัดเจนต่อเป้าหมายนะครับ แล้วก็อุปนิสัยสุดท้ายเลยก็คือเป็นคนเรียนรู้ตลอดเวลาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับตรงนี้สำคัญข้อที่4นะครับปรับปรุงเปลี่ยนแปลงบ่อยๆนะครับทำอะไรผิดพลาดปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับเพื่อจะทำให้ตัวเองดีขึ้นนะครับต่อมาข้อสุดท้ายโค้ชแถมให้นะครับข้อนี้สำคัญมากก็คือความถ่อมตัวถ่อมตัวก็คือ1บางทีถ้าเผื่อเราทำอะไรแล้วเราสำเร็จเนี่ยเราอย่าไปคิดนะครับว่าตัวเราเก่งถ้าเมื่อไหร่เราคิดว่าตัวเราเก่งเนี่ยเราจะไม่เริ่มเราจะไม่ค่อยฟังใครแล้วเราจะเริ่มที่จะไม่แคร์ใครนะครับการถ่อมตนในที่นี้ไม่ใช่การโค้งคำนับเพื่อขอไปทีการถ่อมตนในที่นี้มันหมายความว่าถ้าทางจิตใจเนี่ยเราควรที่จะพึงเสมอเหมือนที่สตีฟ จ็อบส์เขาบอกว่าวันนี้ถ้าเผื่อเขารู้ว่าตัวเองดีที่สุดแล้วเนี่ยเขาก็จะไม่สามารถพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆนะครับการถ่อมตัวของเขาเขากล้าบอกกับตัวเองว่าเขาเป็นคนโง่เขาถึงกระหายความเรียนรู้เขาถึงแสวงหาความรู้อยู่ตลอดเวลาทำให้เขาสามารถที่เป็นการคนที่คิดให้ได้อย่างเหนือคนอื่นนะครับแปลว่าวันนี้นะครับสิ่งที่สำคัญเลยโค้ชบอกเลยนะครับว่า5ข้อนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะ1อยากจะทำอะไรสำเร็จนะครับต้องมีเป้าหมายนะครับถ้าเรามีเป้าหมายชัดเจนไม่ว่าเรื่องการงานการเงินอะไรที่ผ่านมาช่างมันนะวันนี้มาดูคลิปกับโค้ชเนี่ยแม้กระทั่งตัวโค้ชเองที่ผ่านมาช่างมันจะอายุมากอายุน้อยชีวิตคนเรามันเริ่มใหม่ได้เสมอนะครับหรือว่าถ้าเผื่อเราคิดว่ามันเรามาผิดพลาดกับทางนะทุกทางมันมีทางกลับรถเสมอเรากลับเข้ามาที่ทิศทางที่ถูกต้องได้มานั่งทบทวนตัวเองมีเป้าหมายในชีวิตใกล้จะสิ้นปีแล้วอยากทำอะไรบ้างนะครับข้อที่2พอมีเป้าหมายเสร็จแล้วต้องฝืนครับฝืนเพื่อตัวเองได้เข้าไปในทิศทางที่ดีลู่ที่ดี นะครับทำแบบอดทนหน่อยนะครับเหมือน Atomic Habit เนี่ยเขาบอกแค่เปลี่ยนวันละ 1% นะสิ้นปีเราจะเก่งขึ้น 36.7% แปลว่าฝืนวันเล็กละน้อยเนี่ยสมองจะจำได้แต่ถ้าเราไม่ฝืนทำตามใจเลยเนี่ยมันจะไม่ได้อะไรเลยนะครับต่อมาอันที่3ก็คือนะครับเขาเรียกว่า เป็นคนที่กัดไม่ปล่อยมีวินัยต่อเป้าหมายทำแล้วต้องให้ได้ผลลัพธ์มี KPI วัดผลได้มีกลยุทธ์ไปถึงได้อย่าไปสนใจคำทัดทานหมาเห่าข้างทางหรือว่าคนทักคนไม่ชอบมันเป็นเรื่องของเขาหรือแม้กระทั่งวันที่ตัวเองเนี่ยขอบอกว่าแม้กระทั่งโค้ชมันก็มีวันที่เซ็งเป็ดวันที่อยากทำไม่อยากทำนะครับแต่เราต้องลุกขึ้นมาทำด้วยความมีวินัยเพราะความมีวินัยเนี่ยก็จะทำให้เราประสบความสำเร็จแล้วก็ฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคได้เป็นคนนิสัยกัดไม่ปล่อยนะครับเดี๋ยวเขาจะหาว่าเป็นพวกเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อเจ๊กลากไปไทยลากมาเงี้ยก็จะไม่สำเร็จอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับต่อมานะครับข้อที่4เป็นนักเรียนรู้ตลอดเวลานะครับปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับเปลี่ยนปรุงแก้ไขนะครับถ้าเผื่อเราเจอความล้มเหลวเนี่ยในขณะที่ทำงานอะไรสักอย่างอย่าไปท้อนะครับเพราะว่าทุกความล้มเหลวเนี่ยคนสำเร็จเนี่ยเขาล้มเหลวเขาผิดพลาดมาบ่อยครั้งแต่ข้อดีเขาคือล้มแล้วเขาลุกเขาล้ม7ครั้งเขาลุก8ครั้งเขาล้ม90ครั้งเขาลุก91ครั้งแปลว่าคุณอาจจะล้มเหลวมา100ครั้ง1,000ครั้งแต่ในครั้งต่อไปถ้าคุณลุกมาคุณอาจจะเป็นวันสำเร็จของคุณก็ได้แปลว่านะครับเรียนรู้นะครับปรับปรุงตัวเองตลอดเวลาสุดท้ายแล้วหัวใจสำคัญมันก็คือการเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับอ่อนน้อมถ่อมตนนี่มาจากใจตัวเองบอกเสมอว่าฉันก็ไม่ได้เก่งแล้วเขาเรียกว่าไม่ได้เก่งที่สุดนะแม้กระทั่งเรื่องที่ฉันเชี่ยวชาญที่สุดโลกมันเปลี่ยนไปมันอัปเดตฉันก็ต้องเรียนรู้ใหม่วันนี้นะครับเหนือฟ้ายังมีฟ้านะครับอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยข้อดีนะเวลาเราอ่อนน้อมถ่อมตนกับใครเนี่ยครูบาอาจารย์ก็จะให้คำปรึกษาคอยส่งเสริมสนับสนุนก็จะทำให้มีคนเอ็นดูแม้กระทั่งตัวเราเวลาเราถ่อมตัวกับตัวเองก็จะทำให้เราเป็นนักเรียนรู้ไม่เชื่อมั่นในตัวเองจนเกินไปเปิดรับสิ่งใหม่ๆนะครับเหมือนที่สตีฟ จ็อบส์เขาบอกว่าจงกระหายแล้วทำตัวให้โง่ตลอดเวลาแปลวันนี้อยากเก่งอยากพัฒนาตัวเองได้อยากสำเร็จจงเป็นคนที่กระหายแล้วก็ทำตัวให้โง่ตลอดเวลาเพราะว่าถ้าเผื่อเรารู้ว่าเรากระหายโง่ตลอดเวลาเนี่ยนะครับจะไม่ได้ไปบูลลี่ตัวเองโง่แล้วหมายความฉันพร้อมที่จะเรียนรู้มันจะทำให้เราพัฒนาทันโลกทันเหตุการณ์ได้อย่างแน่นอนคลิปนี้ถ้าเผื่อดีและมีประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง TTC Inspire by Coach Cake วันนี้โค้ชไปก่อนนะครับสวัสดีครับ